ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับรอบนี้นะครับเลขวิ่งนะครับ ของอาจารย์นะครับเนาะอพัฒนานะครับ เป็นฉายาของเพิ่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงเพิ่นนะครับเนาะเพิ่น บ่ปรากฏตัวจริงเสียงจริงนะครับ ชื่อจริงนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวพี่น้องเฮานะครับแอบติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว เพิ่นจังค่อยสิเชิญเข้ากลุ่มนะครับเพิ่นมีกลุ่มของเพิ่นอยู่นะครับเนาะผู้ใดอยากแนวทาง อยากได้แนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวมีแค่สองอย่างนะครับเนาะ ครับของอพัฒนาครับ ครับเพิ่นว่าให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งผลงานของเพิ่นซะก่อนจังค่อยตัดสินใจเข้ากลุ่มเนาะครับเนาะ ครับก็คือของอพัฒนานะครับเลขวิ่งนะครับเพิ่นให้มาแตะเลขวิ่ง แม่นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับงวดนี้ให้มาแล้วนะครับเนาะเลขวิ่งแม่นๆของท่านอาจารย์นะครับ ครับแถมมากับเลขวิ่งรัฐบาลไทยพร้อมเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นบ่จับคู่ให้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับร้อยเพิ่น เปิดรับสมาชิกในกลุ่มก่อนนะครับเพิ่นจังค่อยสิให้แต่เฉพาะในกลุ่มแล้วก็ บ่ให้ลง YouTube พร้อมเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขของเพิ่นบ่ให้ลง YouTube พร้อมนะครับเพราะว่า ถ้าลงแล้วนะครับ เพิ่นว่าจะหาซื้อลำบากนะครับหาลงทุนลำบาก เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแอดจะ เป็นสื่อเสียงกระบอกเสียงให้เพิ่นเนาะครับเนาะ <coughs> ครับสำหรับ ทางกลุ่มเนาะครับเนาะเพิ่นยังพันได้เปิดนะครับเพิ่นรอให้พี่น้องเฮาเบิ่งผลงานของเพิ่นไปเรื่อยๆซะก่อน ให้พี่น้องเฮา เบิ่งว่าตัวเลขของเพิ่นนะครับมันจะเข้าจะหลุดหรือว่าจังใดนะครับเพิ่นจะปล่อยตั้งแต่ เฉพาะเลขวิ่งนะครับพี่น้องเฮา ครับเลขวิ่งแม่นๆเนาะครับเนาะของท่านอาจารย์อพัฒนานะครับ ครับผลหวยลาวออกนะครับ สี่แปดหนึ่งนะครับ สี่แปดหนึ่งหกสี่เจ็ด ครับ ครับเพิ่นเป็นอาจารย์ผู้หนึ่งเนาะที่เพิ่น หักเสี้ยนนาดีนะครับเพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ ตาแอดนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านใดสนใจ รอเบิ่งนะครับตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับรอบที่แล้วนะครับบรรยายไปยาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาจะเบื่อก่อน ครับผลหวยลาวออกสี่แปดหนึ่งหกสี่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่แปดหนึ่งหกสี่เจ็ด เลขวิ่งนะครับของท่านอาจารย์นะครับเข้าที่เลขสี่เนาะครับเนาะ ครับเพิ่นจะให้มาแค่สองตัวเท่านั้นนะครับพี่น้องเฮา ครับเขาเลขสี่นะครับ ครับเพิ่นว่าหาตัวจับใส่เอานะครับเนาะ เอางวดนี้มาแล้วนะครับพี่น้องซี่เดี๋ยวอยากขออนุญาตเขียนก่อน ครับวันจันทร์ที่สิบหกนะครับ จันทร์ที่สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด เลขวิ่งนะครับ มีที่มา ครับเพิ่นบ่ให้เขียนไปหลายกว่านั้นเนาะเพิ่นยานมันดังนะครับพี่น้องซี่ ครับเลขวิ่งมีที่มานะครับ ลาวพัฒนานะครับอันนี้ของลาวพัฒนา แถมมาพร้อมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวิ่งเลขวิ่งนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ก็ให้มาคือกันเนาะครับเนาะให้มาสองตัวคือกันนะครับ เอาเลขวิ่งนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วเด้อครับเด้อเลขวิ่งลาวพัฒนานะครับของท่านอาจารย์อพัฒนานะครับ มาสี่กับแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารัฐบาลไทยนะครับต่อไปนะครับอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ พี่น้องห้า <coughs> หาตัวจับใส่เอา ครับอันนี้เป็นรัฐบาลไทยอยู่ข้างล่างนะครับ รัฐบาลไทย วิ่ง เอาเลขแลนเนาะครับเนาะ เลขวิ่งนะครับรัฐบาลไทยนะครับ เอ้าแอดพันลืมเขียนรัฐบาลไทย เขียนตัวรัฐบาลนั่นซื้อเอาไว้ข้างล่างเนาะครับเนาะ เอาตัวใหญ่ๆหลดมันยังพี่น้องครับ แปดกับศูนย์ อันนี้สี่กับแปดนะครับ สี่กับแปด ลาวพัฒนา อยู่ข้างล่างแปดกับศูนย์ ป้าตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> เอาใส่โลโก้ของท่านอาจารย์ก่อน แคปหน้าจอนะครับพี่น้องนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาชัดเจนบ่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพราะว่าอาจจะสะท้อนแสงจังน้อยนะครับเนาะ เพราะว่าแดดจ้านะครับมื้อนี้ <coughs> ครับวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนนะครับเลขวิ่งที่มีที่มานะครับ ลาวพัฒนานะครับวิ่งนะครับเนาะ สี่กับแปดนะครับเนาะส่วนรัฐบาลไทยวิ่งแปดกับศูนย์นะครับ เลขแปดของแอดกับคือตัวเซลล์เถอะพี่น้อง เอา เอาแบบนี้เลยเนาะครับเนาะจังค่อยชัดเจนพี่น้องเฮาจังค่อยว่า บ่เห็นนะครับคลิปของสังคมนะครับบ่ชัดเจนว่าซั่นเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับอาจารย์อพัฒนานะครับ <coughs> ครับให้เลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาจะได้เอาไปเทียบเคียง <coughs> ครับเอาไปเทียบเคียงเอาไปวิเคราะห์ สำนักใดอาจารย์ใดดังมานะครับเอาไปเทียบเคียงเบื้องของท่านอาจารย์อพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคมันไปนำกันกับสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะ ครับที่ไหนเด็ดที่ไหนดังนะครับ เซียนนาดีก็สิตามให้พี่น้องเฮา ครับไก่ยุไก่กะยาเนาะครับเนาะ ครับถ้ายุไกลนะครับเพิ่นก็โทรมาให้นะครับถ้ายุไกลแอดก็จะเดินทาง ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแอดจะเดินทางแล้วเนาะครับเนาะครับมื้อนี้แอดจะเดินทางไปไสเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อแลงนะครับมีที่เด็ดนะครับแอดจะเดินทางไปหาปู่นะครับเพิ่นธุดงค์เนาะครับเนาะ ปู่สายธุดงค์เนาะครับเนาะ ครับ <coughs> ครับแม่ฮักของเซียนนาดีนะครับคุณแม่เพิ่นอยู่กรุงเทพนะครับเพิ่น อยากสร้างวัดสร้างวานะครับเพิ่น อยากให้เซียนนาดีตามไป เก็บบรรยากาศ ว่านะครับหม่องเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นจะสร้างจริงบ่ หม่องเพิ่นเซาเพิ่นจะสร้างจริงบ่ เพิ่นสิทำพิธีอีหลีบ่นะครับเนาะ ครับมื้อแลงนะครับแอดจะตามให้พี่น้องเฮา จะไปตามให้แม่ฮักนะครับของเซียนนาดีอยู่กรุงเทพนะครับผู้เพิ่น มักสอบ <coughs> ลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพิ่นจะ ถ้าถูกรางวัลใหญ่นะครับเพิ่นจะมาสร้างวัดให้เพิ่นวางซั่นเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นขอร้องให้เซียนนาดีเดินทางนะครับเดินทางไปเบิ่งตำแหน่ง ไปเบิ่งพิกัดนะครับพี่น้องซี่ วัด สำนักสงฆ์นั้นนะครับมีจริงบ่นะครับมื้อแลงนะครับแอดจะเดินทาง นะครับพี่น้องซี่ครับช่วงนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเนาะเวลาแอดก็จะ เตรียมของนะครับเพราะว่าจะไปถ่ายทำคลิปนำเก็บบรรยากาศให้แม่ฮักเพิ่นเบิ่ง ครับถ้าสร้างจริงนะครับถ้าเฮ็ดจริงนะครับถ้าปล่อยตัวเลขจริงนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอเบิ่งรอชมไปนำกันว่ารัฐบาลไทยเพิ่นสิทำพิธีมื้อแลง เพิ่นสิทำพิธีแบบใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเฮา ไปชมบรรยากาศมื้อแลงเนาะครับเนาะรอติดตามเซียนนาดีให้ดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเข้ามาใหม่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่า บางที่นะครับ พี่น้องเฮาอาจจะบ่เห็นคลิปด่วนๆของแอดเนาะครับเนาะ เอามื้อแลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ประมาณช่วงกลางดึกนะครับเจอกันนะครับเพราะว่าเพิ่นสิทำพิธีกลางดึก โค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็บ่มีการโค้งแรกนะครับพี่น้องเฮาโค้งเดียวมือออกนะครับ รัฐบาลไทยนะครับสิเด็ดสิจริงส่ำใด นี่คืองวดแรกที่แอดจะเดินทางไปนะครับพี่น้องซี่ เอา รอบนี้กับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอนะครับของท่านอาจารย์อพัฒนาไว้ก่อนนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะ ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องซี่ สวัสดีครับ